พนมมืออีกครั้งแล้วก็ หลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยยาวๆอีกครั้งเพื่อดึงจิตของเรามาอยู่กับตัว นะโมตัสสะสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะ พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมะถาโม
กัมมจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆขอโหสิกรรม
กรรมใด ขอโหสิกรรม
ด้วยสัมพุทโธ
ด้วยสัมพุทโธ
สัพพังอาปะราทัง
สัพพังอาปาราทัง
ธรรมะธเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
อุกาสะทวาระตะเยนะทัตตัง
อุกาสะทวาระเยนะสตัง
สัพพังอาปะราทัง
สัพพังอาปาราทัง
ธรรมะธเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจกัมมัง
สันติจกัมมัง
อาสันจิจกัมมัง
อาสันติจกัมมัง
ภามันตุเม
ภาวันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภาวันตุเม
ภาวันตุเม
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อและนามสกุลวันเดือนปีเกิดและจังหวัดที่ท่านอยู่ จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
ต่อพระพุทธ
ต่อพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด
คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด
คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้
คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้
ให้กับลูกทั้งทางโลกและทางธรรม
ให้กับลูกทั้งทางโลกและทางธรรม
รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่เมตตาจุนเจือข้าพเจ้า
ที่เมตตาจุนเจือข้าพเจ้า
ในภพชาติปัจจุบันนี้
ในภพชาติปัจจุบันนี้
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ในชาติใดๆก็ตาม
ชาติใดๆก็ตาม
รวมทั้งปฐมชาติ
รวมทั้งปฐมชาติ
ปฐมกัปทั้งปวง
ปฐมกัปทั้งปวง
รวมถึงกรรมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า
รวมถึงกรรมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต
ได้โปรดอโหสิกรรมนั้น
ได้โปรดอโหสิกรรมนั้น
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ได้โปรดอย่าจองเวร
ได้โปรดอย่าจองเวร
จองกรรมต่อกันตลอดไปอีกเลย
จองกรรมต่อกันตลอดไปอีกเลย
แม้แต่กรรมที่ใด
แม้แต่กรรมที่ใด
ๆกรรมทุกกรรมที่ดวงทุกกรรมทุกดวงจิต ในภพชาติปัจจุบันนี้
ในภพชาติปัจจุบันนี้
รวมถึงปฐมชาติ
รวมถึงปฐมชาติ
ปฐมกัปทั้งปวง
ปฐมกัปทั้งปวง
ได้ล่วงเกินกับข้าพเจ้าก็ตาม
ได้ล่วงเกินกับข้าพเจ้าก็ตาม
ทั้งกายกรรม
ทั้งกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน
ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้
ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
บุตรหลาน
บุตรหลาน
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความโชคดี
ความโชคดี
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
พบแสงสว่าง
พบแสงสว่าง
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ควร
สิ่งที่ควร
สิ่งที่ถูกต้อง
สิ่งที่ถูกต้อง
ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด
ตราบเข้าสู่พระนิพพาน
นิพพานะปัญจโยโหนตุ
นิพพานะปัจจโยโห
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราจะตัดไลฟ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่ นะคะ ทำสมาธิตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
สิบโมงห้านาทีค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งตัดขออ่า
เอาไม่ถึงทางเลย
เทวดาบอกว่าอยากให้คนที่มาเป็นครอบครัว แม่กับลูก ได้ขอขมากรรมในวันนี้ ฉะนั้นขอเชิญแม่เล็ก ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ เธอมากับแม่ไหมอ่ะแม่เธอคนไหน อ่ะเชิญค่ะแม่แม่ยืนตรงนี้ค่ะ เพื่อการหลุดพ้นทั้งปวงแม่ทางนี้ค่ะแม่ แล้วใครอีกที่มากับลูกอ่ะเธอมา แล้วลูกมาอยู่ข้างหน้าอ่ะนี่ยืนอยู่หน้าลูกเลยอ่ะอ่ะยืนอยู่หน้าลูกเลยอ่ะหนังสือสวดมนต์ อ๋ออ่ะเก็บหนังสือสวดมนต์เลยค่ะสตาฟ สตาฟเธอเป็นสตาฟเธอเก็บช่วยกันเออ นะ แล้วก็อ้อยมาแล้วลูกเอาลูกมาอ่ะ เดี๋ยวก่อนคนสวดมา ลูกอ่ะนั่งนั่งอยู่แบบนี้ค่ะนั่งเราขอขมาเธอนั่งอยู่หน้าแม่เล็กค่ะชื่ออะไรจอยนั่งหน้าแม่เล็กค่ะอ่ะเธอเหยียบมาเธอนั่งหันหน้าแม่เล็กค่ะจะให้ขอขมาแม่ค่ะ นั่งนะคะเออ
มาครอบครัว
นั่งแหละ นั่นแหละเหยียบมาเธอเหยียบมาเหยียบมาใกล้ๆแม่
อือฮึ
นะ อ่ะสองคนมีแค่นี้ใช่ไหมคะแม่กับลูก
กดนะ ครับผม
มีแค่นี้ใช่ไหมคะแต่ไม่มีลูกใช่ไหมอ่ะแล้วแล้ว อ่ะมาสิมาสิมา อ้าว พ่อก็เหมือนพ่อนะอย่าเลี้ยงเขามาเออก็เป็นพ่อนั่นแหละเออนะมา เออมามาตัวแทนของพ่อเขานะนะ ด้วยกันโอเค นะคะ พนมมือค่ะลูกๆวันนี้เป็นวันเลิกดีแล้วเนาะ เราได้ขอขมาพ่อแม่ นะคะ เทวดาบอกว่าเมื่อเราขอขมาเจ้ากรรมนายเวรแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพ่อกับแม่ ที่เราต้อง
เตรียม
กราบขอขมา
พี่ปุ๋ยถ่ายรูป
แล้วสำนึกรู้คุณน้อมจิต นะน้อมจิตก็คือหลับตา หลับตา หลับตาเพื่อจิตใต้สำนึกของเราดวงจิตแรกที่มาเกิดเนี่ยมาแบบประภัสสร มาแบบบริสุทธิ์ เป็นดวงจิตที่น่ารักแล้วใสสะอาด นึกถึงว่าแม่และพ่อเนี่ย เลี้ยงเรามา อุ้มท้องเรามา ลำบากลำบน นะคะโตมา หาเลี้ยงเราป้อนข้าวป้อนน้ำ ให้เราได้เติบใหญ่ ไม่สบาย พาเราไปหาหมอ เช็ดตัวให้เรา ดูแลเรา ยามเรา ทุกข์ใจไม่สบาย คอยปลอบโยน คอยให้กำลังใจเรา แม้จะไม่ได้เลี้ยงเราอยู่กับเราจนเติบใหญ่บางครั้งบางครอบครัว แต่พ่อแม่นี้ ดวงจิตนี้ มีแต่ รักลูก ด้วยหัวใจอันเปี่ยมล้น ให้อภัยลูกทุกอย่าง ไม่ว่าลูก จะทำผิดพลาด พังประการใดก็ตาม มีแต่ ให้อภัย ให้กำลังใจ เมื่อลูกเหล่านี้ ได้สำนึกรู้คุณบิดามารดาแล้ว เหมือนดั่งพ่อหลวง ที่รักลูก ทุกคนทุกดวงจิตนี้ ให้มีกินมีอยู่มีใช้ วันนี้ ทุกท่านได้เป็นตัวแทนในการสำนึกรู้คุณ ทุกท่านก็พนมมือแล้วนึกถึงพ่อแม่เราได้นะ นะหลับตานึกถึงพ่อแม่เราได้ กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง กรรมใดๆ ที่ลูกเคยล่วงเกินก็ดี ทั้งตั้งใจ ไม่ตั้งใจก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ทั้งคิดต่างๆนานา พูดไม่ดีกับพ่อแม่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และการกระทำต่างๆ ลูกคนนี้ ได้สำนึกรู้คุณ ที่ผิดพลาดพลั้งไป ขอให้แม่และพ่อ ได้โปรดให้อภัยลูกคนนี้ และยกโทษอโหสิกรรม ให้ลูกคนนี้ ลูกคนนี้ขอตั้งจิต เป็นคนดีของพ่อแม่ ของสังคม ของประเทศชาติ บำรุงพระศาสนาสืบต่อไป ด้วยการสำนึกรู้คุณ กตัญญูรู้คุณ ต่อผู้มีพระคุณ ก้มกราบค่ะ ไม่แบมือนะ โอเค แม่รับไหว้ก็ลูบหัวลูกเลยค่ะ ให้พรเลยจ้ะ ให้พรเลยลูก ให้พรเลย ให้พรเลยนะ บุญ วาจาของพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะ ต่อไปนี้ได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมแล้วนะ มานี่ลูกสะใภ้มาสิ ลูกสะใภ้มาอย่าเพิ่งให้พรลูกสะใภ้ด้วย มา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  มา มาไปก้มกราบ อ่ะกราบที่เท้าเลยกราบที่เท้าแม่ยืนขึ้นอ่ะแม่แม่แม่ที่เท้าเออที่เท้าเลยได้ยินดีเลยนะอ่ะที่เท้าเลยอ่านั่นแหละนั่นแหละเอาละดีมากดีมากดีมาก นั่นแหละเจริญเจริญนะ ชีวิตใหม่เราได้ชีวิตใหม่แล้วนะคะชีวิตใหม่ในร่างเดิมที่มีแต่ความสุขนะคะความร่มเย็น นะคะทุกท่านโอ้โหอิ่มบุญมากปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหล นะ เจริญเจริญลูกชีวิตใหม่เหมือนกันเราเนี่ยนะกลับบ้านละอืม เอากอดกอดลูกเลยลูกกอดเลยกอดกันรักกันกอดนั้นเด็กดีนะเออดีแล้วลูกนะ โอเคเด็กดีคนเก่งมากคนเก่งอนาคตของชาติเนี่ยนะลูก